สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้พามาเข้าป่าอีกแล้วค่ะ พามาเก็บผลไม้อีกแล้ว <laughs> ไปค่ะ ดูผลไม้กัน วันนี้เรามาเก็บป่าไกลหน่อยเนาะ นี่ค่ะ วันนี้พาลูกสาวมาเก็บด้วย
สวัสดีค่ะ
<laughs> หยุดงานกันนะคะ ก็เลยพาลูกสาวมาเก็บ ให้เขามาเป็นเพื่อน นี่ค่ะ ผลไม้ ยังไม่ทันได้เริ่มเก็บเลยค่ะ เพิ่งมาถึง นี่ โอ้ย ดกอยู่ เก็บไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ ไปค่ะ เราไปเริ่มเก็บกันเลย อ่ะ ไหนเป้ เก็บให้ดูหน่อยสิ <laughs> นี่ค่ะ ค่อยๆเล็มเก็บไปอย่างนี้เลย ตรงนี้ลูกเขียวยังเยอะอยู่หรือเปล่าลูก
ใช่ มันยังไม่ค่อยสุก
ไปหาดูตรงลูก ตรงไหนที่มันมีลูก นี่ค่ะ โอ้ย ดูโกนนี้ ดกคักดกแหน่ เบิ่งเนี่ย โอ้ย นี่ ดกมากๆเลยค่ะ โอ้ย ดูมันย้อย อุ้ย จับนิดนึงมันตก นี่ มาค่ะ เราก็จะเก็บกัน ค่อยๆเล็ม ค่อยๆเก็บไปค่ะ ป้าตรงนี้มันดกจริงๆเลยค่ะ นี่ โอ้ย มันดกอีหลี อีหลี อีหลอ ดู
ควร
ดูค่ะ เต็มเลย นี่ มีแต่ผลไม้ทั้งนั้นเลยค่ะ นู่น นู่นน่ะ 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 เยอะแยะเลยค่ะ
มันจะเหยียบอะสิ
งั้นก็อย่าเหยียบสิ ดู ดูความดกเป้ โฟกัสไป <laughs> ดูความดกของผลไม้ปีนี้ค่ะ ดกมากๆเลยค่ะ เจอผลไม้ดกก็เก็บไม่เป็นหรอกค่ะ ที่เก็บช้าเนาะ ค่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ได้วันละนิดวันละหน่อยก็เอา ค่อยๆสอยเอาอย่างนี้แหละ เสียดายลูกมันร่วงลงพื้น โอ้ย ดกอีหลี ขอบคุณเจ้าของป่าเด้อค่ะ ที่ให้มาเก็บ นี่
ไหนโชว์สิ อืม
ได้
ยังได้อีกอยู่ โอเค
ถังที่สองแล้วค่ะ
คุณนะ
ถังที่สองแล้วเอาเก็บเป๊ะซอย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 
ไปเร็วไม่ได้เราต้องค่อยๆเดี๋ยวมันสิตกพื้น
ดูค่ะ ดูความดกของเขา
ดก
ดกมากเต็มต้นเลยเป้อย่ายกมันมากลูกเดี๋ยวรากมันจะขึ้น
นี่ต้นหนึ่งนะคะนี่ นี่กอหนึ่งนี่
เอาไว้ตรงนี้อุ้ย
นี่โอ้ นี่
ดกดกดกค่ะมาเก็บเก็บกัน นี่ค่ะถังที่สองจะเต็มละ นี่ถังที่สองของเรา ใกล้จะเต็มแล้วค่ะ นี่แต่ผลไม้ทั้งนั้นเลยดกดก ไปค่ะสวยสวยสวย ค่ะนี่คือผลงานของเราวันนี้นะคะวันนี้ได้สี่ สี่สี่ลังเนาะเป้เนาะสี่สี่ลัง ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ ลูกสวยๆ นี่ค่ะ วันนี้เราสองคนแม่ลูกเราก็ได้อยู่นิดนึงได้คนละร้อยยูโรค่ะ <laughs> นี่ค่ะผลไม้ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะดู หวานฉ่ำเลย ค่ะคลิปนี้ยังไงติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะไว้เจอคลิปหน้าเนาะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ